ครับสบายดีผมเองพี่น้องสบายดีอ้าวลุงสบายดีเบิร์สมองสุบอรดสบายดีเบิร์ตขู่สุคน,นเมื่อกี้กลับมาพบมาพอกับเฮาคือเก่าในช่องสาวหลาบานาคลิปนี้ฮะกับสิผ้าผีผ้าน้องไปไปใส่เลยพี่น้องอันนี้โหเสียงลดขวม๋มขวัวผ้าผีผ้าน้องบ้าขุดกบขุดกระปูขุดเขียดเมื่อนี้ไปกับมีไอเหมือน น้องสลายน้องกันน้องผู้วิ่นน้องปีน้องเบิร์นกำลังมาหอนหวยมงแต่ห้าบอกจะคุดในหวยเดี๋วพี่น้องอาจะไปคุดอยู่หน้าป้าเธอจะเอาป้าหน้าเม่นน่อนี่เอาไปเนี่ยใช้บาทนี่ไปได้ไอันี่ไปในแม่เบิร์เอามาเสียเมย์เมย์ถือ น้ำในลูกอันนั้นนะออามาเสียม,มามาเสียม,มาไม่ถือมาอเอาบุตรพากันไปใส่ขัวเอาลงมาทางหวยพี่น้องเลยอ้าวไปปอนเสียมลงไปยั่งอันนั้นเพราะว่าพายประท่านเท้าขาดเลย มันก็เลยบม่มีนะเจ้าก็เลยมาปาดเมียนพี่น้องเมียนพ่อไห้ได้งัวให้งวให้ค,คุยกินนะเนาะไปยังแม่ว่าใหา้เอี้ยเสียมให้แม่กับบ้านไห้จะพาเสียมลงเดี๋ยวรอหลุดแล้วชมกันแล้วพี่น้องจะคิดได้รยังแน่แหละจักสิได้กบหรือสิได้เขียนหรือสิได้กระปู่เลยที่แม่ๆก็ต้องได้จักอย่างแล้วพี่น้อง กลงเือนมาละเขียวย่างล่ะที่แรกก็สิมากับเด็กๆเม่เหมือนกันอย่างมานำํำก็เลยมานำกันหลายคนเหมือน <c ười> ไปบืนเขาหัวอะไรแบบน,นี้เดี๋ยวไปหอดทงหน้าหมองคุดจะเบิงน้ำกันอีกเทือนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เกียรตเขาหูหรือปะจักคุณในหูบห้บริสไลคุมจกในคุมก็ได้เอาหาเบิร์ดฮะโหมีเมื่อนผกเขาเหมือนน้บ้านอาว่า,าตลาดหักหอดป่ากินหนามเลยเพราะวะ่าไม่ใหญ่ก็กิกนเลยมาเบิร์ดมามาฮะไ,ไหนกันก็ได้ดโอ้ เว้นหมูขวดเมื่อกี้นี่มาขวดน้ำหมูขวดเมื่อกี้นี่คุ้มนี่แล้วขวดแหละฮะมงดูหามึงดูหูเกี้ยงเกี้ยงมันมีได้โอ้ยยังไงเลยสบายดีช่ำอ่ะว้ายมื่อวานน้องบ่ลจะไม่ใช น้องบอลจิไปหาเขียดชัยนะจิไปหาเขียดนะก๊บบอลไปหาเขียดชัยกันหาเขียดชัยต้องไปคุยอยู่ขี้ดินชายไปไปหาผูกเขาหาบอลเลยผูกแยกแยกเองท่านไรหอนเห็นหน้าว่าหาแถวป่าซะก่อนเอาเสียเอามาให้อีแม่ห่านเอลายได้อีกแหละผูกฉลาย น้องผู้วินประโคชนาเลือกง้านเห็นทางแต้นนั่นเขียดบ่โลน,น,นีเด้หูนี่นมันหนูมีบนดนี่เ,เสียมมานนองเบิดมาขุดเขียมนี่เห็นอย่างเอาเด้อกีเข็บเมียนมือเด้อ <c oughs> อย่าไปโจกได้วถูกยันงูยันกีเข็บมันลมหนาวน่ะ กกนนนูกิดปลาย่างพี่น้องมีแต่กบย่างเลยนี่พี่น้องมีไยเหมือนเอิร์ดวินมีไงเหมือเนเห็นเขียดบ้าเมาลัดเขียดพี่เบิ้ลมาลัดเขียดนี่นมีไยเหมือนพี่มึงไี่มีแต่ต้นย่างเพื่อนกำลังขึ้นปลาย่างอันนี้แล้วมาหาเห็ดก่อเห็ดปวดยเขียดบ้า่เหมือน หนังเบอร์เอเชียมามาขวัดคุ้มนี่อามาไม่ขวัดเกลาา่าทารายคุ้มเปเ่านี่ให้คุดมาทารัดเขียดแล้มีเหมือนนี่วุ้ยขียมหมูหน้อยวะได้นนยังแน่ละวินได้ยังแน่แล้ว ได้ได้เข้าหมาโอ้ยหอนในห,หน้าเลยพี่น้องเลยกำลังคูดแต่ก็มาลายชลยชัยเจ้าหนึ่งไม่หลายยังบ่เห็นยังจะโตอยู่โตใหญ่บ่หน่องปีก็ได้เจ้าหนึ่งเลยชัยก็ได้าหนึ่ง,ก,นนก,งกันในแอคเตอรแล้วกั้นในแต่ของกับแม่ไม่ได้เฉลี่กินหลายหน่องบ้านนายยังแม่ โบชัยเด็กปีได้กตัวหนึ่งเด็กปีว่ะแม่ยังโบท่นเลยเห็นหูจังหูอยู่ตอนนี้ไอวินได้แต่ขาเหมาอะไรได้กบอะไรได้ทั้งกบได้ทั้งกระปูข้าแหล่ะกระปูก็ยังโบท่นเลยเห็นเลยห้าหูไอแม่นะแม่มันเมื่อยโอ้ย ใช่กบเหมือนนะเฉลยียในช่องโตหรือได้เฉลายเนหะมือนได้ตหนึ่งบ่ยัง,งเห็นพอาคนเลยเฉยๆมันมีหนามอยเหมือนอือเหมือนได้เลยเด้อหมกยิปี่นน้องกันใช้ได้พี่น้องน,นองกันกับแม่ยังบ่ทานเลเห็นจากคนน้องเฉลยียในช่องเลย ขี้มันชอแม่บโตเดียอ้ลยนิเบิ้ลเกตัวกะปูแม่กหมือนแล้วมมนสีไต้หอน้องปีเดียวเดียวน้องกันยังชูนแม่ก็ยังชูนแต่แต่ขียบยังเบนกบยังเบนกบหมุ่ม เียดใส่พี่เขียดใส่เนี่ยว่าเรอมันอยู่ทางโน้นพี่หมองก็ทะเลคายเอาของมาเออหมดกัดฟาดหมดมมันั่งั่งหมดมเว้ย่ยก่อนเอ้ยควายกับเวลาเห็นเขียดดอกชะเอาบักไงบักญง ไระนอยเียโอ้ยฉลายคยจนเซ็เาหรอเสียมกัเหี้ยเพราเสียมรคบุจักเขาคยแตกบุ่เลมาหอนหวยเอ่ฉลายว่าคุยวังเดียววันฮักกบเห็นก็ลงมาหัวมาคายเขียดใจเขียดใจกับบ่มีก็าคุยไปแล้วสิร้กินยังนอนบัรนี่สิด้กินเขียดใจ เชื่อใจกับผู้ช่องกินกินด็กแนมมืนคนขวยกัน,นโววินไปหายังวินอนะนะโขนปูนี้แห่งเวตาได้น้องเบิร์ตจะได้ขาดเขื่อนเชื่อเขียเชส่อผืนเย็นและผืนปเปรตขนดินชาย เขียดไหมเียดมนน่าดูมาล้มาล้านได้นี่นี่ขดเอาขวดเอามีเหมือนจิ้ไป,าปาลาเลยมีเหมือนจิปาขึ้นห้าเขียนโม พี่น้องนี่พี่น้องบรรยากาศอยู่หวยอยู่หวยก็นัมใสใสกำนัมหวยกำลังบกหาอยู่หากินแต่ภาษาปนองปนนาฮะน้อพี่น้องอ้าวอ้ามาบกแพทมันไหลเขียดหาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยช่วยผู้แหละจีพาเด็กๆกลับผัวน้องเบิ่อไปไกลๆผูว ก็มีเหมือนไปลูกปะไปไปึ้นโคกขึ้นให้หน้าแคระเขียนหมูมาวินนะข้าวเบียร์หายอยู่ในหูเดียวเขาไปบ่อืมน้องวินหูเบียรอยากไปอยู่ในนั้นเห็นไหมกบบ่กบเฮาบ้านกูอย่ามาสิเต้นไปอยู่ในห้างค้ามก่อน

ไอ้ใช้เอามาเบิ่งดูในของนะเอามาเบิ่งดูกันกันเด็กโตช่องไดชองไอวินก็ไดช่องหน่พี่น้องเอ้ยไอวินหน่อยๆก็ไดช่องฉลาดไดสี่อันนี้ของฉลาดกับของน้องกันเท่าไหร่ชามอ่ะพวเนี้พี่น้องน้องปีได้กบใหญ่เด้กน้องปีเด็กโตเลี๋ยวพี่น้องน้องปีเลี้ยวพี่น้องเอ้ยน้องแคระเด็กโต น้องเชลล่าก็ได้หาหกตัวบัดน้องวินในช่องแต่มีไอ้เมื่อนจังได้ทรายยังบ่ามาอยู่เข้าสิดผ้าเด็กๆกกราฟพี่น้องเลยเพราะว่ามันแดดฟุ<อ>้ายไอ้เฮ็ดผพาเด็กๆกกราก็อวันนี้มันแดดแห้งเลยมึงไหนผูวพี่น้องแดดบรรยากาศดับของหาทถุงงานแดดจะละเกินมีไอ้เมื่อนยังอยู่ไก,กลๆพุ่นเขาชิเมื่อก่อนพาเด็กๆเมื่อก่อนให้แล้วไม่คนเดียวแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้ให้ก็จบสนิทได้พี่น้องอาณากันของ ติดตามกันใหม่ในะคลิปต่อไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งโชว์หลาบรานําเด้อพี่นอ้องยองยีดีไม่แห้งว่ะสมองสุบอนดูแลสุขภาพน้ำเด้อพี่นอ้องอากาศเปลีป่ยนแปลงบ่อยอสบายดีสบายดีีพ่น้องสบายดี